ถ้า วอยซ์มันเบียด ตอนนี้คือเบียดด้านด้านนี้ เราต้องใช้ค้อน ตอนนี้คือเบียดด้านด้านนี้ เราต้องใช้ค้อน ตีโครง ตีโครงแม่เหล็ก ด้านฝั่งตรงข้ามกัน คือด้านนี้มันตรงข้ามกันกับรอยเบียด ตอนนี้หายเบียดแล้ว โอเค ใช้ได้
ได้ด้วย ภาพตอนนี้คือตอนมันเบียดนะครับ ติดกันสนิทเลยนะครับ พอได้เคาะแล้วมันก็ ห่างออกมานะครับ นี่ครับ ห่างออกมานิดนึงก็ สามารถใช้งานได้เลยครับ เสียงไม่แตก ใช้งานได้ ตัวนี้ก็จะเป็น ก่อนหน้านั้นนะครับ คือพยายาม ที่จะลองงัดดู มันก็ไม่ได้ผลครับ ลองงัดโครงออกดูก็ไม่ได้ผล แต่ใช้วิธีเอาค้อนตีได้ผล ยังเบียดอยู่ครับนี่ครับ แคกแคกครับ เสียงแตกครับ ตอนนี้คือใช้ค้อนทุบเสร็จแล้วก็เลยเอา กาวมาติดที่ฝานะครับ แล้วก็จะเอาประกอบ ใช้งานนะครับลำโพง นะครับลำเป็นลำโพงสิบห้านิ้ว ก็โอเคครับผมก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ